สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของหลักการสร้างงานทัศนศิลป์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ นักเรียนมาดูแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ยจะมีภาพตัวอย่างให้หนึ่งภาพ นักเรียนดูภาพนี้แล้ววิเคราะห์การวาดเส้น แล้วนักเรียนดูนะคะว่าพอเรามองภาพนี้แล้วเนี่ยมันเกิดความรู้สึกอย่างไรนะคะ อ่านะคะลองวิเคราะห์ดูจริงๆความรู้สึกที่นักเรียนเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยไม่ว่านักเรียนจะตอบเป็นอะไรนะคะมันล้วนแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนมันไม่มีถูกหรือว่าไม่มีผิดนะคะมันเป็นประสบการณ์ของเราเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะถ้าสมมติว่าครูมองภาพนี้การวาดลายเส้นของภาพนี้แล้วครูเนี่ยนะคะเกิดความรู้สึกอย่างไร ก็คือภาพนี้เป็นภาพวาดเสมือนจริงนะคะเป็นการสเก็ตภาพอาจจะอยู่ในป่าที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะสำหรับเรื่องของลายเส้นลายเส้นหรือว่าลายดินสอที่เขาใช้สเก็ตภาพนะคะมันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นลายเส้นที่ค่อนข้างที่จะหยาบมันหยาบแต่ว่ามันสามารถเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดนะคะพอมองภาพนี้แล้วก็จะเกิดความรู้สึกที่เหมือนกับเราหลุดเข้าไปในภาพนั้นจริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นภาพภาพวาดเสมือนจริงอ่านี่คือตัวอย่างของความรู้สึกที่เราดูภาพแล้วตอบนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงการวาดเส้นที่ศึกษาจากธรรมชาติ การวาดเส้นที่ศึกษาจากธรรมชาติคืออะไรนะคะ ก็คือการที่เราออกไปดูออกไปมองสิ่งที่มันอยู่ในธรรมชาติ แล้วทีนี้เวลาที่เราไปดูหรือว่าไปมองอ่ะ เราก็จะไปมองแค่โครงสร้าง เราไปมองแค่รูปร่างของมันว่ามันเป็นลักษณะไหนนะคะ แล้วก็อาจจะจดจำมา หรือว่านั่งสเก็ตตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ถอดรูปร่าง ถอดโครงสร้างมันออกมา แล้วก็วาดเป็นผลงานศิลปะหนึ่งชิ้น นักเรียนดูตามตัวอย่างนะคะ เวลาที่เราจะถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะหนึ่งชิ้นเนี่ย อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเบื้องต้นของเขาเนี่ยก็คือดินสอ ส่วนในตัวอย่างที่ครูวาดนะคะ จะมีปากกาตัดเส้นเพิ่มเข้ามาด้วย เพื่อเพิ่มรายละเอียดแล้วก็ความคมชัดให้กับภาพ อ่าอย่างนี้นะคะ เราได้แล้วว่าเราจะวาดรูปร่างของต้นไม้ มันก็จะเป็นพุ่มกลมๆถูกไหมคะ เราก็จะร่างเป็นวงกลม แล้วก็ค่อยตัดเส้นให้มันเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะรอยหยักของใบไม้นะคะ ก็จะมีการใส่แสงเงาเพิ่มเข้าไปด้วย ลำต้นนะคะ เล็กๆ อาจจะใส่บรรยากาศเติมเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นสายลม เป็นหญ้าเพิ่มเข้าไป ให้ดูตัวอย่างในคลิปนะคะ เห็นไหมคะ เราไม่จำเป็นจะต้องลอกเลียนทั้งหมดนะคะ เราแค่โครงสร้างแล้วก็รูปร่างของมันมา ต่อไปนะคะ จะพูดถึงการวาดเส้นเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ งานทัศนศิลป์นะคะ ภาพแรก การวาดเส้นของสถาปนิก สถาปนิกก็คือผู้ที่สร้างงานสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมก็คือโครงสร้างวัด โครงสร้างอาคาร โครงสร้างบ้าน โครงสร้างตึกต่างๆนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะสร้างบ้าน สร้างตึก สร้างอาคารที่มันเป็นโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย จู่ๆเราจะ เราจะทำเลยได้ไหมคะ ก็ไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีการร่างภาพ มีการเขียนแบบ มีแบบร่างที่ชัดเจนว่าคุณจะตั้งเสาไว้ตรงไหน ตั้งประตูไว้ตรงไหน หน้าต่างตรงไหน ขอบเขตอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการวาดเส้นก็เลยมีบทบาทในการเขียนแบบหรือว่าเขียนภาพร่างในงานของสถาปนิกนะคะ ผู้สร้างสถาปัตยกรรมนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นการวาดเส้นของจิตรกร จิตรกรก็คือผู้สร้างจิตรกรรม จิตรกรรมก็คือภาพวาดนะคะ ภาพวาดทั่วๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะวาดภาพเนี่ย เส้นเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการวาดภาพอยู่แล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องถามเลยนะคะ ว่ามันสำคัญอย่างไร ทีนี้แล้วประติมากรคืออะไรคะ ประติมากรก็คือผู้สร้างประติมากรรม ประติมากรรมคืองานหล่อ งานปั้น งานแกะสลัก แล้วเวลาที่เราอย่างเช่นเราจะหล่อพระพุทธรูปขึ้นมาสักหนึ่งองค์เนี่ยนะคะ จู่ๆเราจะจะหล่อเลยได้ไหมคะ เราจะปั้นเลยได้ไหมคะ ถ้าเราไม่มีการออกแบบ เราจะต้องมีการวางแผน มีการออกแบบ มีการเขียนแบบร่างภาพต่างๆนะคะ พอเราร่างภาพเสร็จแล้ว เราเขียนแบบเสร็จแล้วนะคะ ถึงจะเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่มันเหมาะสม แล้วใช้ในการหล่อหรือว่าการปั้นพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ด้วยกรรมวิธีประติมากรรมต่างๆภาระงานของเราในอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือการลงแสงเงาของพีระมิด ครูหวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะลงแสงเงาของวงกลมเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาต่อจากอาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะ มาดูว่าพีระมิดของเราเนี่ยมีขั้นตอนการลงแสงเงายังไงบ้าง ทีนี้มาดูตัวอย่างการลงแสงเงาพีระมิดนะคะ ฝั่งที่โดนแสงมากที่สุดเนี่ยเราจะให้ค่าน้ำหนักที่เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่ง ส่วนอีกฝั่งเนี่ยจะเป็นค่าน้ำหนักที่เบอร์สองจนถึงเบอร์แปดนะคะ ตามตัวอย่างเนี่ยครูจะขีดเส้นคั่นไว้ แล้วก็จะเขียนเลขศูนย์ไว้เพื่อที่นักเรียนจะได้จะได้รู้นะคะ จะได้เห็นได้ชัดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาลบทีหลัง อาจจะมีการซับลายเส้นนะคะ ให้มัน smooth ให้มันเรียบ อ่าส่วนอีกฝั่งนะคะ จะเป็นการไล่น้ำหนักตั้งแต่เบอร์แปดจนถึงเบอร์สอง ซึ่งเบอร์สองจะอยู่ตรงฐานนะคะ อย่าลืมหาเป็นกระดาษหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้ รองมือไว้ด้วยนะคะ ป้องกันการเลอะการเปื้อน นักเรียนสังเกตไหมคะว่าฐานของพีระมิดเนี่ยจะอยู่ในลักษณะเฉียง ถ้ามันอยู่ในลักษณะเฉียง เราจะต้องไล่แสงเงาในลักษณะเฉียงเช่นกันนะคะ ถ้าเราเช็คแล้วว่าน้ำหนักส่วนไหนที่มัน มันด่างหรือว่ามันโดดจากเพื่อนมากจนเกินไป เราก็เก็บรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลย อย่าให้มันโดดจนเกินไปนะคะ ให้มันไล่น้ำหนักลงมา อ่าทีนี้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเก็บขอบให้ดูนะคะ เก็บขอบเราจะใช้เป็นไม้บรรทัดใส แต่จริงๆใช้เป็นไม้บรรทัด เหล็กก็ได้นะคะ แต่ว่าไม้บรรทัดใสเนี่ยมันจะให้เราเห็น มันจะสามารถเห็นอีกฝั่งหนึ่งว่าเราเนี่ยทำพีระมิดเบี้ยวหรือเปล่านะคะ ขีดตรงไหมเบี้ยวไหมนะคะ ส่วนน้ำหนักในการเก็บขอบก็จะใช้น้ำหนักเดียวกับพื้นผิวของเขา ตรงไหนที่น้ำหนักมันเข้มเราก็จะเก็บขอบเข้ม ตรงไหนที่น้ำหนักมันอ่อน เราก็ต้องเก็บขอบแบบอ่อนๆ จางๆ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการลบนะคะ ในส่วนที่มันเลอะหรือว่ามันเกินออกมา ก็ใช้ไม้บรรทัดเหมือนกันค่ะ ยังลบนักเรียนจะต้องเอาไปถูกับกระดาษหรือว่า พื้นที่สัมผัสอื่นๆก่อนนะคะ ให้มันขาว แล้วค่อยใช้ลบในกระดาษผลงานเรานะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เราค่อยลบ อ่าลำดับสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนของการ ลงเงา เงาก็จะต้องมีการไล่น้ำหนักเหมือนกันนะคะ คล้ายกับวงกลม ไล่จากเข้มไปหาอ่อน อาจจะไม่ฟิกนะคะ ว่าเป็นแปดน้ำหนัก อาจจะได้แค่สี่แค่ห้าน้ำหนักก็ได้ แบบนี้นะคะ อ่า เกลี่ยนะคะ ให้มัน ให้มันเรียบเหมือนกับพีระมิดเหมือนกัน อ่าและนักเรียนนะคะ อย่าลืมลงลายเซ็นของตัวเองไว้ด้วย ส่วนวันที่ก็ให้เขียนในวันที่ ที่ทำงานเสร็จ ถ้าทำเสร็จวันที่สิบสี่ วันที่เราเรียนก็เขียนวันที่สิบสี่ ถ้าหลังจากนั้นก็เขียนเป็นวันที่นั้นๆนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในคลิปวิดีโอการสอนนี้นะคะ เราพูดถึงเรื่องของการวาดเส้นจากธรรมชาติ และการวาดเส้นเบื้องต้นของงานทัศนศิลป์ รวมถึงภาคปฏิบัติของนักเรียนนะคะ ตอนนี้นักเรียนได้ฝึกการลงแสงเงาเบื้องต้น วงกลมและพีระมิดเรียบร้อยแล้ว แปลว่าเราได้งานแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ ให้นักเรียนส่งในวันที่เราเปิดเรียน ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เป็นคลิปวิดีโอการสอนเหมือนกัน เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ จะพูดถึงการ์ตูน คอมิก แล้วก็ภาพล้อ และมาพร้อมกับภาระงานชิ้นที่สองค่ะ เพราะฉะนั้นเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ